สายแก้ว
ไปก็จะใคร อ๋อเขามีอยู่แล้ว มันไม่แต่งมันมีอยู่แล้วที่แต่งตั้งตั้งนานแล้วมงกุฎราชกุมารกับมงกุฎราชบุรีก็คือแต่งตั้งแล้ว
สวัสดีครับพี่
วันเสาร์ ไว้จะเอาเงินของมันน่ะให้เราเป็นคนไปเข้า50,000 กว่า
ไปแนะนำ
ว่างไหม
กำลังเข้าอยู่
ครับ
ไปเข้าวันอาทิตย์
เออยังไม่ส่งเข้าไปที่กลุ่ม
ได้อ่านไปแถลงการณ์ปะท่านสิ้นตั้งแต่3 โมงกว่า เกือบ4 โมงเย็นอ่ะ
อืม
เรามาอยู่แล้ว เรามาแล้วก็ไปเข้า
เรารับไม่ได้นะ
ใจเย็นมันก็เป็นอย่างนี้กันทุกคน
ไม่ส่งไม่เสร็จไม่ได้
เออ
วันพระเราก็มา
เดี๋ยวจะตาย
ข้าว มา10 โมง
เรื่อง
มา
ทุกคน
ข้าววันข้าวก็กลับมา
ใช่ท่านไหม
ช่วยมาเลี้ยง
ท่านไหมเขาส่ง
ข้าวทำไม
พี่เขาก็บอกไม่ใช่
ไม่ไปไหนอะวันพระ
แกก็บอกว่าไม่ใช่แกบอกว่ายศแหม่มก็บอกว่าใช่แกบอกว่าไม่ใช่เนี่ยเนี่ยเนี่ย
ทำไมมันไม่ใช่
เนี่ยใช่ไหมใช่ไหม
ก็ส่ง
13ใช่ไหมวันนี้
เนี่ยใช่ไหมเนี่ยใช่ไหม
วันนี้13ใช่ไหม
เขาบอกว่า
13 lucky number หลวงพ่อ
เอออันนี้ใช่เห็นเนี้ยชัด อันนี้ชัด
ถ้าไม่ใช่เขาจะส่งมาทำไมแล้วน้องแหม่มเอ้ย
พี่แล้วบอกไม่ใช่ มันก็เลยขี้เกียจเถียง หลานส่งมาให้แล้วเขาทำไม เนี่ยใช่ ยังไงก็ใช่
ที่จะออกจากกลุ่มดีราชนะ
ก็ยังว่า แล้วได้อ่านมาที่ของเขา ไปตักเตือนกันนะ แต่เขาก็ไม่ได้
ไม่ใช่หน้าที่คุณ พูดออกมาได้ไง
ทุกคนรู้อยู่ใจพูดทำไม มันเป็นเรื่องส่วนตัวพูดไหม เสียใจ พูดถึงเมียพูดไม่ได้
อ๋อส่งให้ไปเหรอ
ส่งมาส่งให้ พี่เทพ
แล้วเราก็ส่งต่อนี่เหรอ
ครับ
เป็นบ้านที่มากๆบ้านเช่าเนี่ย ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวนั้นมานี่แกก็เลยขอมาด้วยขอมาด้วย
ไม่เคยมาเลยครับ
ก็เลยมาบ้านคุณอเนกนี่
อ๋อแล้วครับ
มาได้ทุกวันค่ะ
ครับ
มาทำข่าวเผยแพร่ได้นะครับ
ครับ
นี่ก็มีกิจกรรมน่าสนใจเพราะว่าจะเป็นในทุกๆวันก็จะมีการสวดมนต์ทำวัดเย็น
<laughs> อ๋อครับ
แล้วก็จะมีสวดมนต์ทำเทศกาลตาม
อืม
โยมเป็นใครโยม
ก็เป็นนักข่าวครับ
นักข่าวที่ไหน
เป็นดีเจเป็นอะไรล่ะแบบ
นักข่าวท้อง
อยู่
อยู่
ถิ่น
แถวบ้านเราเนี่ยค่ะ
อยู่ปราณบุรีเนี่ยหลวงพ่อ
แล้วที่ไหนล่ะนักข่าวอะไรอ่ะ
อ๋อผมทำ YouTube ครับช่อง
โอ้
แล้วก็เป็นดีเจที่ 93.25 เมกะเฮิรตซ์โรงแรมผาสุกปราณบุรีเนี่ยครับ
โอ้ สาธุสาธุ ใครแนะนำมา
ก็เนี่ยอยู่ในกลุ่มเดียวกันครับอยู่ด้วย
ค่ะ
อ๋อ
ก็
กันนะ
กลุ่มเดียวกัน
ชวนพี่เขามา
ครับ
อ๋อ
เพราะว่าพี่เขาชอบถ่ายสารคดีนู่นนี่นั่นนะคะก็เลยชวนกันมา
โอ้
อืมออก YouTube หลวงพ่อ
ถ้าถามที่ถามเพราะว่าส่วนมากมาเนี่ยจะอยากจะรู้ว่ามารู้จักที่นี่ได้ยังไงทำไมถึงมาอย่างเงี้ย
ค่ะก็เหมือนแบบเนี้ยก็คุณอเนกกับผู้พันก็นำมา
ก็ถาม จะสาธุสาธุ จะได้รู้ว่ามากัน
เองบอกพี่เขา ว่าแบบมาสวดมนต์ที่นี่ประจำเขาก็เลยงั้นไปดูด้วย
เป็นที่เดียว ในปราณบุรี ที่หลายๆวัดหลายวัดก็บอกว่าเขาก็มีสวดมนต์วัดหนองคามก็มีสวด วัดเขาน้อยก็มีสวดวัดอะไรก็มีสวดแต่เขาสวดวัน
เขาสวดเฉพาะวัน
เขาสวดเฉพาะวันใช่
ค่ะเขาสวดแต่ที่นี่จะสวดทุกวัน
ทุกวัน
ค่ะ
อืม
สวดทุกวันเลย
เป็นเวลานี่พระมาอยู่ที่นี่9 ปีตั้งแต่วันที่9
โอ้
พฤศจิกายน 2550จนกระทั่งถึงวันเนี้ยเขาสวดมาทุกวันเลยปายาธรรมสวดมาทุกวันตั้งแต่มาเลย
อืม นี่ฮักกัน โอ้
มาครั้งแรกเลยคืนแรกเลยก็2 คน
<laughs> บางคนไม่มีใครมั้ง
คืนแรกที่สวดมนต์มีโยมทหาร2 คนคนนั้นบวชคนหนึ่งหนึ่งในนั้นคือหมวดแปะรู้จักหมวดแปะไหมวันชัยสุขเทวีเนี่ยที่มาตอนวันนั้นเนี่ยคือคนแรก นี่คือคนแรกของเราเลยหมวดวันชัยสมัยก่อนเป็นจ่า เรียกจ่าแปะจ่าแปะจ่าแปะ เขาสวดกับเรานี่คือคนแรกของสถานธรรมที่เราเข้ามาเผยแผ่ แล้วก็มาตลอดไม่เคยหยุดเลย ไม่เคยหยุดเลย ทุกวันทุกวันนะ
แต่นู่นนี่ได้นะคะพี่เดินดู
สถานที่ดีครับหลวงพ่อมีน้ำมี
ตอนนี้ก็อยู่ตอนเนี้ยที่นี่เปิดมา5
ใกล้ๆน้ำ
ปีกว่า ตั้งแต่เปิดก็สวดทุกวันไม่มีขาดไม่มีว่าปิดปรับปรุงกิจการไม่มี
เออที่กี่ไร่หลวงพ่อ
ไม่มีพระอาจารย์ป่วยอะไรไม่มีเลย
ไม่มีปรับ
ห้ามป่วย
เออ
ป่วยมี
ห้ามป่วย
ป่วยแต่ก็สวดทุกวันน่ะ
ป่วยแต่แล้วทุกคนสวด
อืม
พระนอนอยู่เนี่ยทุกคนสวดกัน เข้าใจไหม
ไม่ขาดสักวันสวด
จานที่กี่ไร่ฮะตรงนี้ที่
เรายังมีขาด
7 ไร่
เยอะ 7 ไร่เลยเหรอ
7 ไร่อนาคตเผื่อเป็นวัดเขาจะเรารุ่นเราตายแล้วรุ่นต่อไปเขาจะเป็นวัดเป็นได้เลย
อ่า เออ
เป็นวัดเลยเป็นวัดได้เลยเพราะว่าที่มันเข้าหลักเกณฑ์
ครับ อืม
หลักของมหาเถรสมาคมที่จะตั้งเป็นวัดต้อง6 ไร่ขึ้นไป
6 ไร่ขึ้นไปครับ
ของเรา7 ไร่
อ๋อตั้งได้7 ไร่เป็น
มันค่อนข้าง
อืม
อ๋อ
มีโอกาสจนกระทั่งขนาดสร้างศาลาเนี่ย สร้างศาลาตอนนี้ ศาลานี่มันมืดไปอาจจะมองไม่เห็น
ศาลาข้างหลังใหญ่ค่ะกำลังก่อสร้าง
อืม
เจ้าคณะตำบลมาดูบอกว่าโอ้โหอนาคตเป็นโบสถ์ได้เลยอ่ะ
เออ อ๋อ
คือสร้างตอนนี้สร้างเป็นอาคารปฏิบัติธรรม
อ๋อมันเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าที่ที่จะต้องสร้างวัดได้ต้อง6
อืม
ไร่ขึ้นไป
เรา6 ไร่
อืมอ๋อก็ต้องมีพื้นที่เนาะ
อืม
เวลาทำเรื่องขอว่าขอเป็นวัดเนี่ยก็ต้องมีที่
อืม
แต่ไม่จำเป็นต้องมีโบสถ์
อืม
ขอวัดไม่จำเป็นต้องมีโบสถ์แต่ว่าต้องมีที่ 6 ไร่ขึ้นไปไม่งั้นมันทำกิจกรรมอะไรไม่ได้ไง
อืม
ก็มีระเบียบไว้ มีพระจำพรรษาเวลาไปอยู่เนี่ยสมมติอีกหน่อยไปเนี่ย ในอนาคตเรื่อยๆมีพระจำพรรษาตลอดตลอด เข้าใจไหมคือตลอดทุกพรรษามีพระมาจำพรรษาตลอดเนี่ยแล้วก็ที่ครบแล้วอะไรได้กิจกรรมญาติธรรมรู้แล้วมันก็ขอตั้งเป็นวัดได้ อย่างเมื่อเขาพานธูปเหมือนกับเนินสวรรค์เหมือนกับ เทพประสิทธิ์
เทพประสิทธิ์ยังเป็น
เป็นสำนักเชื่อเป็นสำนักสงฆ์เพราะเขาขอเรื่องไป
สำนักสงฆ์ค่ะ ค่ะอ๋อแต่ว่า
เขาขอไปแล้ว
อ๋อค่ะ
แล้วเชื่อว่าอนุมัติเพราะว่าของเขาพร้อมหมดแล้วใช่ไหม
อืม ค่ะ
เขาก็เลยเรียกตัวเองว่าเป็นวัดเขาเลยตั้งขึ้นเป็นวัดแต่จริงๆยังไม่เรียบร้อย
อืม อ๋อ
ยังไม่เป็นทางการน่ะ แต่บางวัดก็เป็นทางการแล้วเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อืม
แต่อย่างเงี้ยอย่างเขาพันธุก็เป็นสำนักสงฆ์แต่เขาก็เรียกตัวเองว่าเป็นวัดเพราะเขาทำเรื่องไปแล้ว
วัด อืม
เข้าใจไหมแต่วันหนึ่งเราก็ยังเชื่อว่าเพราะเวลาไปถามพระท่านก็บอกยังเรื่องยังไม่มา เรื่องยังไม่มาใช่ไหมพอเรื่องไม่มาแต่เขาเรื่องมาเราไม่รู้เราก็ยังบอกว่าเขาเป็นสำนักสงฆ์เขาบอกแต่เป็นวัดแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม
พอเราไม่ได้ออกไปใช่ไหมแต่เวลาไปที่เขาไปถามพระกันอย่างเงี้ยอย่าง ดอยสมอบเป็นสำนักสงฆ์
อ่าค่ะ
ตอนนี้เป็นวัดเขาเป็นวัดแล้ว
อืม
ดอยสมอบก็สร้างโบสถ์กลางน้ำนะ
โอ้มีโบสถ์กลางน้ำด้วย
ที่รู้จักไหมดอยสมอบรู้จักไหม
รู้จักแต่ชื่อค่ะ ยังไม่เคย
ที่พาไปรู้จักไหมอันนี้หลง <laughs> ไอ้ดอยสมอบหลง ใช่ไหมจำได้ไหมหลง หลงทาง อย่างนี้ไม่ใช่ที่นี่ไม่ใช่สำนักสงฆ์
อืม
ที่ตั้งไม่ใช่สำนักสงฆ์ที่คือที่ปฏิบัติธรรม
ปฏิบัติธรรม
ต่างกับสำนักสงฆ์
ครับ
สำนักสงฆ์คือที่พักสงฆ์
อ๋อครับ
อาสมสงฆ์ก็เป็นที่พักอาสมคือที่พัก
โอ้
ที่พักสงฆ์คือเมื่อก่อนในสมัยก่อนเขาเรียกเนี่ยนี่สำนักสงฆ์ นี่คือที่พักสงฆ์สำนักสงฆ์ก็คือที่สงฆ์ธุดงค์มาเสร็จแล้วก็ปักกฎแล้วก็ตั้ง อยู่จะได้อยู่นานละญาติธรรม ชาวบ้านเขาศรัทธาเขาก็ถวายที่ให้ นะเห็นไหมที่สำนักสงฆ์อ่ะที่บุกรุกที่อ่ะก็คือไม่ใช่ที่ของชาวบ้านเป็นที่สาธารณะพระก็ไม่รู้ไปถึงปุ๊บก็ตั้งสำนักเลยสำนักสงฆ์ใครมาก็ทำกุฏิทำอะไรเป็นที่พักเวลาพระเดินทางมาขอพักก็ให้พักธุดงค์ผ่านมาขอพักก็ให้พัก เข้าใจไหมปรากฏว่าไปบุกรุกอุทยานไง
เออใช่
ที่ข่าวมันเยอะแยะนี่นะก็เพราะว่ามันเดินทางไปแล้วไม่รู้อ่ะ
เออใช่ใช่ ค่ะ
อืม
แต่ที่มันเหมาะสมใช่ไหมที่จะปฏิบัติธรรมเขาก็ตั้งสำนักเขาก็สร้าง พอมันเจริญปุ๊บคนก็ถวายเงินเขาก็สร้างไปปรากฏว่าที่มันเป็นไม่ใช่แต่ที่นี่มันไม่ใช่ ที่นี่เขาเป็นที่มันเป็นโฉนดมันไม่เป็นของเอกชน
อ๋อ
อืม
ที่เขาให้มาเพราะนั้นแล้วเราไม่ได้ตั้งเป็นสำนักสงฆ์
อืม
หลายๆทีเนี่ยเขาเอาสงฆ์แวะผ่านมาพักบอกว่ามาพักตรงที่มาพักทำไมที่นี่ วัดตรงนี้ก็มีวัดตรงนี้ก็มีเขาเบลอเทอร์เลยก็ไปพักที่นู่น ใช่ไหมมันไม่จำเป็นต้องมาพักกับเราที่นี่อ่ะอย่างไม่ใช่ว่าเดินทางไกลแล้วเหลือมันมีที่เดียวใช่ไหมใช่ไหมเหมือนกับโรงแรมเหมือนกับโรงเตี๊ยมอ่ะใช่ไหม เดินทางแล้วจนกระทั่งไปที่อื่นไม่ได้ต้องมาพักกับเราที่นี่ไม่ใช่ ใช่ไหม ไม่เป็นที่พักสงฆ์จึงไม่ได้เป็นที่ให้พักให้สงฆ์พักแต่เป็นที่ปฏิบัติธรรมถ้าท่านมาอยู่เป็นพระมาอยู่ถามท่านว่าปฏิบัติธรรมได้ไหมมานั่งสวดมนต์อย่างนี้ได้ไหมบอกมาฉันไม่สวดมนต์ฉันจะมานอนเฉยๆไม่เอาไม่ก็ไปวัดไปนอนที่วัด
อืม อืม
นิมนต์ไปนอนที่อื่น
อืม
คือพูดง่ายๆตรงๆใช่ไหม
อืมจะมานอนวัดไป
ปรากฏว่าพระท่านมึนอ่ะ ท่านบอกว่านี่เป็นสำนักสงฆ์บอกไม่ใช่ไปดูป้าย ท่านเข้ามาท่านก็เห็นป้ายอยู่นะ ป้ายที่นี่เขาเรียกสถานแปลว่าที่ใช่ไหมที่ปฏิบัติธรรมใช่ไหมแล้วท่านมาเข้ามาปฏิบัติธรรมเปล่าไม่มาจะมาอยู่ทำไม
อืม
ใช่ไหมวัดก็มีวัดไปขอเจ้าอาวาสง่ายๆนะเจ้าอาวาสก็เป็นผู้ปกครอง
อืม
เลยหลายๆคนไม่เข้าใจครับว่าสถานปฏิบัติธรรม ตอนเนี้ย วัดต่างๆหลายๆที่ที่เขาตั้งเป็นสถานปฏิบัติธรรม ยกตัวอย่างเช่นเขาน้อยล่าง เขาไม่เป็นวัดแล้วเขาก็เรียกตัวเองว่าวัดเขาน้อยล่าง เพราะว่าเขาย้ายวัดที่นั้นคือวัดเขาน้อยเดิม ชื่อวัดเขาน้อย ใช่ไหมเสร็จแล้วเขาได้ที่ใหม่ที่อยู่ตรงสี่แยกเนี่ย เขาก็ย้ายวัด ยกเลิกวัดนี้ แล้วก็ย้ายวัดไป ใช่ไหมแต่ทางนี้เขาก็ไม่รื้อเพราะว่า พวกวัตถุใช่ไหม พวกศาสนสถานเนี่ยเขาก็ใช้ประโยชน์ได้ที่ตรงนั้นก็เป็นที่ธรณีสงฆ์
ค่ะ
เขาเห็นไหมที่ธรณีสงฆ์ก็เป็น
แต่ทุกคนก็ยังเรียกวัดเขาน้อยล่าง
ใช่เพราะว่าเมื่อก่อนเป็นวัดไง
ค่ะโอ
แต่จริงๆตอน้เนี้ยวัดเขาน้อยล่างใครๆเขาก็เป็นวัดใช่ไหมไม่ใช่วัดเนี่ยไม่ใช่วัด
แต่ว่าไม่ใช่วัด อืม
นี่คือศูนย์ปฏิบัติธรรมถ้าจะเขาจะตั้งชื่อ
แล้วถ้าอย่างนี้จำพรรษาได้ไหมอะค่ะ
ได้ก็นี่ยังจำพรรษาที่นี่ได้เลยมันไม่เกี่ยวกับเรื่องจำพรรษา
อ๋อค่ะ อ๋อ
เพราะว่าในสมัยโบราณเนี่ยพระเจ้าบอกว่าเดินทางไปไหนเนี่ยว่าเข้าหน้าฝนเนี่ย พระเนี่ยชอบหน้าฝนยังเดินทางอยู่แล้วก็ไปเหยียบไร่นาเขา เขาพังหมดเลยเพราะเวลาเดินป่าปุ๊บนะเขาปลูกข้าวปลูกนาก็เดินลัดเลาะ เขา พระเจ้าจึงบัญญัติว่าเมื่อถึงเข้าหน้าฝนแล้วให้อยู่กับที่ ท่านเดินทางไปไหนปุ๊บก็อยู่กับที่แล้วก็บอกเขต จะอยู่ในถ้ำอยู่ไหนก็เวลาบอกเขตก็อาจจะมีเขตมีแม่น้ำมีลำคลองเป็นเขต ว่าเราจะจำพรรษาอยู่ในที่ตรงนี้ ให้จนครบ3 เดือน ที่ไหนก็ได้ในป่าก็ได้ ไม่มีบ้านก็ได้ จำพรรษาได้หมด จำพรรษาได้หมด ไม่มีอะไรหลักบอกเขตใช้ก้อนหิน ไปตั้ง แล้วก็บอกว่าเขตเนี่ยฉันจะอยู่ในเขตนี้ในพรรษา บอก เพราะนั้นเองเพราะนั้นหลายคนไม่เข้าใจว่าโอ้ย พระไม่ได้อยู่วัดอย่างนี้ก็ไม่ขาดพรรษาสิมันไม่เกี่ยว
อืม
<laughs> ไม่เกี่ยวใช่ไหม
นี่กินข้าวอีกไหม
ไม่ไหวแล้วก็โอ้โหเรากินกันบานเลยเมื่อกี้นี่
กินผัดไทยกันนะ
ทั้ง
กินข้าวหรือยัง
ขนมกุยช่ายทั้ง
ผัดไทย
ผัดลูกชิ้น
สี่แยก ลูกชิ้นกุ้ยช่าย
<laughs> ไอ้พี่ก็นึกว่าน้องเขาหิวไงพี่กินข้าวมาแล้วพี่ก็ทน
ก็ไม่กินเราก็ไม่ได้หิวแล้วเอากินก็กินนึกว่าพี่ก็ต่างคนต่างนึกว่า
พาน้องเขาไปกินนึกว่าเขาหิว
แล้ว
หิว
เออ
ลุงพันธุ์อ่ะ
จะไปงานแต่งที่ประจวบครับ
เหรอเอารถไปเหรอ
เขาไปกับใครใครขับรถให้เขาขับไปเองเหรอ
กลับไปเอง
โอ้ย
อุ้ยตายแล้ว ขับเครื่องมือขับดึกดื่นไหมเนี่ย ขับคนเดียวมีเพื่อนไปบ้าง อุ้ยตายแล้ว
แล้วเนี่ยมอเตอร์ไซค์
ครับโอเค
เหรอโอ้ย
ฟังทำ
มันโทรแกก็ไม่รับ
กดไลค์กดแชร์ไม่แน่ออนทัวร์
โทรไลน์แกรับแต่ไม่พูดเลย
ยังคุยลุยถ่ายครับ
วัยรุ่นเลย นี่ขี่มอเตอร์ไซค์อย่างเดียวเลย ใส่หมวกกันน็อกวะ
ก็ เอาเผื่อไปขับรถจะทำงานด้วย จริงๆเราไม่อยากขับมาหรอกผมกลัว
ใส่ใช่ไหม
ครับแต่ว่า
ไม่คล่อง
ไม่คล่อง
ลงรถขับรถนะแล้วเรามาขับ